ได้นี่คือจุดจบของเจ้าแล้ว
ให้คุกกี้ทำนายกันคอยสุรุฟอร์จูคุกกี้มาลุ้นดูสิ
สวัสดีครับผมดีมนะครับผมวันนี้ผมก็เล่นเกม Minecraft นะผมมาเปิด Lucky Block นะครับผมนี่มี Lucky Block BNK Free มี Lucky Block Mix นะครับผมแล้วก็ Lucky Block Bedwars แล้วก็ Lucky Block Cystal นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมาสู้กับ Thanos นั่นเองนะครับผม
お前はもう死んでいる。何？
จากเรื่อง Avengers Infinity War นั่นเองนะครับผมอ่าอ่าคลิปอ่าคลิปที่แล้วที่เราสู้กับอ่าอ่า Iron Spider ไปนะครับผมก็ชนะแบบราบคาบอ่ะนะบอกเลยน้องเบ่านะเออคือผมชนะไปแบบราบคาบอะครับนะก็คือไม่เชิงว่าชนะก็ดูสูสีไปไปมาๆก็ชนะเลยเพราะว่าคือมันผมใช้ดาบ Illusion ด้วยแล้วเขาก็ไอไอ Iron Spider ก็ติด warp ด้วยนะผมใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันได้นะครับผมอืมโอเคแล้ววันนี้ผมจะมาสู้กับธานอสนะครับผมก็เลือดเอาง่ายคือโหดกว่า Iron Spider ล้านเท่าครับผมนะถ้าเกิดตัวผมเปล่าอยู่อย่างนี้แล้วถ้าผมเข้าใกล้เขาอย่างนี้ผมก็จะตายได้นั่นไงนี่แหละครับนะตายได้เลยครับท่านผู้ชมนะครับก็เพราะฉะนั้นเราจะเปิด Lucky Block ทั้งหมดนี้สี่ชนิดนี้นะครับผมก็จะมาดูกันว่าใครจะชนะผมก็อย่าลืมคอมเมนต์เชียร์กันได้ว่าเชียร์ธานอสหรือเชียร์DREAMKUNGนะครับผมนะครับก็คลิปนี้ผมขอสัก หนึ่งพัน ไลค์กันนะครับจัดไปนะครับผมเปิดไปเลยป้าบอันแรกกล่องโอ้ได้ไม้มาเราไม่เอานะครับวางไว้ก่อนอืมโอ้เราได้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มาป้าบว้าวเยี่ยมไปเลยครับผมท่านผู้ชมเราได้บล็อกทองมาเยี่ยมถือว่าดีเลยนะท่านผู้ชมนะเออคือว่าคือแบบโคตรดีอะนะครับนะนี่อะป้าไปเราเก็บไปก่อนท่านผู้ชมอันที่เหลือเนี่ยเพราะว่าทีเด็ดเนี่ยแหละครับไม่จำเป็นต้องบวกก็คือ Lucky Block สองอันนี้นั่นเองนะผมคือ BNK สี่สิบแปด กับ Lucky Block Mix นั่นเองนะผมคือแบบเป็นอะไรที่ very very easy very แบบยังไง very good เลยนะครับท่านผู้ชมนะแต่ส่วน Lucky Block Bedwars นี้เท่าที่ผมเปิดมามันก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับอืมแต่ก็โหดไหมก็โหดอยู่ถ้าเกิดเราดวงดีพอนะครับโอ้เราได้อ่าไม้ stick knockback X เลยครับผม stick of the of red นะครับผมนี่ครับผมท่านผู้ชมโอ้โหบวกบวกเป็นหมื่นเลยครับผมบวกเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะครับนะก็อยากลองดูว่าถ้าตีเนี่ยเปรี้ยงไปเนี่ยเปรี้ยงไปหนึ่งทีมันจะปิวไหมนะครับอันนี้ก็จะเป็น Lucky Potion นะครับผมว้าวก็ถือว่าได้อยู่นะครับอืมที่สำคัญเลยมันสามารถหายใจในน้ำได้แล้วก็สามารถอัพเลือดได้แบบติด boost เลยนะครับแล้วก็สามารถเห็นตอนกลางคืนได้อันนี้ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็มีขุดไวด้วยแล้วก็มีอ่าเลือด Legendary โอ้โหถือว่าดีมากเลยนะครับสุดยอดนะครับจัดไปนะครับโอเคเราเปิดอันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับโป๊ะอู้อู้ Negative Diamond Sword ครับผมท่านผู้ชม โอ้โห บวก แปดสิบเจ็ด Attack Damage เลยนะครับ จัดว่าดีเลยนะครับนะมาถึงก็ได้ของดีเลยนะครับโอ้ระเบิด เอามาแค่นิดเดียวพอนะครับ เก็บไว้ก่อนก็ได้ เก็บไว้ก่อน อืม เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะ เราเก็บทองไปด้วยนะเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็ โอเค เปิดอันต่อไปเลยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะยังไม่โหดพอเท่าที่จะไปสู้กับ เอ้ย เขาตายเหรอ What เขาตายเหตุผลอะไร เฮ้ย เอาไม่ตายนี่หว่า เขาสู้กับใครวะเมื่อกี้ โอ้โหเล่นซะผมตกใจเลยท่านผู้ชมนะครับ อืม โอเค ผมได้ อ่า material มาผมนั่นก็คือแร่นั่นเองนะผมเพื่อที่จะ อ่า craft มันนะครับผม craft มันมานะครับผม ป้าบป้าบนี่เลยครับผมท่านผู้ชม นี่มันต้องจังสิ นี่ครับผม เปิดไปปุ๊บ เราจะเอาเกราะนะครับผม นี่เกราะน่าจะโหดพอสมควรเลย คือเสียอย่างเดียวคือมันไม่มี เอ่อ enchant นะครับ อืม นี่คือข้อเสียนะครับ ส่วนข้อดีก็คือ อาจจะโหดก็ไปได้นี่ก็ negative sword โอเคผมมีเลยอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำเกราะล้วนๆนะครับ แต่ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งคือเห็นไหมมันจะมีขอบแดงเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม เออ มันคือว่าอาจจะเป็นอมตะนะครับผมนะ อ่า ถ้าเราเพิ่มรองเท้าเข้าไปอีกเนี่ย มันจะโคตรดีนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอปรับเป็นตอนเช้าก่อนละกันนะครับนะ เพื่อที่จะได้ความสว่างนะครับ อืม เพราะผมยังไม่อยากกินยานี้เข้าไปนะครับผม เพราะถ้าผมกินยานี้เข้าไปเนี่ย มันจะเสียพลังนะครับผม เราจะเสียจักระไปนะครับ นะ เออ เราต้องกินเฉพาะตอนที่เราประลองกับเขานะครับผม แล้วใครทัก Messenger มาเมื่อกี้ช่างมันเถอะครับ มา โอ้ เราได้แร่เพชรมานะผม เราไม่เอานะครับ อ่า โอเค นี่คือ step ของผมครับผม เฮ้ย โอ้โห อันนี้ผมถึงก็ทิ้ง Bedwars Helmet ไปเลยนะผม เราได้ Mixing Texture Helmet นะครับ คือโคตรดีอะนะครับ ดูดิ โอ้โห กรอบทองด้วย ไอ้กรอบแดงด้วย แล้วก็เป็นสีทองด้วยนะครับผม ตรงเกราะนะครับ จัดว่าดีจัดว่าเด็ดเลยนะครับท่านผู้ชม เออ อันนี้ก็แคนแคนไม่มี นี่ไง นี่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  โอเค ผมสามารถสู้กับเขาไม่ได้นะครับ ผมสงสารเขานะ อันนี้จะเป็น beta ใช่อ๋อ นี่เป็น Mix Apple นะครับ Apple Apple โอ้โห คือบอกเลยอะว่าธานอสเนี่ยเสร็จผมแน่นอนนะครับ นี่ไง โอ้โห หมัดเดียวจอดอะนะน้องเปล่า โอเค เก็บไปนะครับ โอ้ ธนูบวก power สามพันสอง flame หนึ่งด้วยนะครับผม จัดว่าจำเลย เปิด BNK ไปก่อน โอ้ยนี่ได้ Space Space King นะครับผมไม่รู้ว่าอันนี้กับอันนี้ เอาไหนจะดีเด็ดกว่า แต่ผมว่าอันนี้แหละนะครับผม เพราะผมเปิดอันนี้บ่อยละนะ เราเอาใหม่ๆบ้าง เอา เอา เอาหน้าใหม่บ้างนะ หน้าใหม่ไลท์บริสุทธิ์นะครับผม ไม่ใช่ไลท์นะ ไลท์ไลท์ไลท์นะครับผม ไลท์บริสุทธิ์ โอเค เปิดไป ฮึบจึ๊บ Lucky Block ที เอ็น ที ว้า มีแบบแถมมาให้เราด้วยเว้ยท่านผู้ชมนะครับ อือหือ อ๋อเราได้รองเท้าไอ้ยมันไม่ใช่รองเท้าเราได้กางเกงเออมีน้องคอมเมนต์มาบอกว่าพี่อ่าทำไมพี่ชอบเรียกอ่าเรียกอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะเรียกเรียกมั่วไม่ใช่เรียกมั่วดิเผลอเรียกแบบกางเกงเป็นรองเท้าอะไรอย่างงี้ก็ <laughs> ขออภัยกันด้วยนะครับผมนะเออโอเคผมไม่ใช่ว่าผมไม่อ่านคอมเมนต์ผมอ่านนะอืมอันนี้เราได้อะไรมา Broken Creeper Hunter นะครับผม Legend นะผมไม่เอานะครับผมอันสุดท้ายเปิดป่ะโอ้ระเบิดตืดตืดโอ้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 ไม่จบอีกโอ้ไม่จบอีกอือหือโอ้โหแอะอือหือหมดยังหมดยังหมดแล้วใช่ไหมเฮ้ยผมขอแบบเล่นอะไรนิดนึงนะไหนๆก็มีระเบิดเยอะอยู่ในกล่องนั่นแหละไอ้นี่ผมไม่เอานะมันเป็นแค่เศษนะครับผมนี่เฮ้อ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 เอาแค่สิบห้าอันพอแล้วผมก็จะวิ่งหนีครับผมเออปั๊บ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 เอ้ยพอก่อนพอก่อนพอก่อนระเบิดซะตุ้มตุ้มระเบิดอีกนี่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 อุ๊บเอ้าโอ้โหเกือบตายเกือบตายเลยนี่ปึ๊บจึ๊บปึ๊บปาบปาบปาบเอ้ยปาบทิ้งไปอึ๊บเออว่ะผมอยากเล่นในนี่ว่ะไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะปืนใหญ่ไม่ใช่ปืนใหญ่ดิเขาเรียกว่าอะไรวะอ่าผู้เหรอไม่ใช่แบบคือเราอยู่แบบกลางน้ำแล้วมันก็จะระเบิดแล้วก็ตูมขึ้นไปอ่ะเออแต่คือเรายังไม่มี redstone เอ้ยอ่า redstone มีแล้วแต่เรายังไม่มีอ่าขันโยกนะครับนี่คือข้อเสียนะครับอืมโอเค creeper friendly creeper นาย friendly กับเรานะเราฉลาดใช่ไหมเพื่อนงั้นเดี๋ยวเราจะให้อาหารนายนะนายกินไหมไม่กินเหรออ้าววิเออเออฆ่ามันด้วยหมู what what the heck dude โอ้เราได้ทองมาอีกแล้วเราไม่เอาไปดิโทโทถังเปิดมาโอ้เราได้ candy นะครับท่านผู้ชมกินเข้าไปงับงับงับอ่า จี จี เบอร์โอเคเหลืออีกสิบสี่อันนะผมผมจะไปเปิดที่ไกลๆครับผมโอเคฮึจึ๊บโอเคผมต้องกระโดดได้ไม่เยอะละผมต้องเก็บจักระไว้ก่อนก่อนที่จะไปสู้กับอ่าธานอสนะครับผมโอเคแต่ผมต้องบินไปไม่ใช่บินดิเดินไปนะกระโดดไปโอเคฮึจึ๊บปั๊บปึ๊บโอเคเราเปิดตรงที่โล่งๆเนี่ยแหละโอ้เราได้ ultrasonic นะครับผมแต่เราไม่ใช้นะผมมันไวเกินนะครับมันไวเกินแล้วก็กระโดดสูงเกินผมไม่ค่อยชอบนะอุ้ยเราได้ขวานใจมานั่นก็คือ Fortune Axe นั่นเองนะครับผมอ่าถือว่าดีเลยนะครับเปิดอันต่อไปโอ้เป็นอะไรไม่รู้นะครับอ่าเป็นเซตเพชรนะครับผมอืมโอ้ถ้าเกิดเป็น Lucky Block แบบไม่ค่อย โอ พี เท่าไหร่นะจับบวกหมดละนะแต่นี่คือมันไม่ไม่ต้องบวกก็ โอ พี แล้วอะนี่เราได้ธนูอ่าผมขอเดาก่อน อะไรวะ โอ้ Ultra Probe โอ้โถไม่ใช่ Ultra Probe Ultimate Probe โอ้โถเอ้ยนะออกจากเซีย Lucky Block นี้หน่อยเออคือผมเปิด Lucky Block นี้มาเยอะมากนะครับผมเปิดจนบ่อยอะนะครับเปิดจนรู้เกือบทุกชนิดแล้วนะครับเอออันนี้อ่า Fortune Fortune Helmet แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป้าบนี่ไง Fortune Helmet นะครับผม ย่า motherfucking bullshit มาต่อเลย เอออึ๊บ อันนี้น่าจะเป็น Crazy Crazy Potion คือปาไปเราจะแบบอย่างนี้แหละปึ๊บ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 เอออย่างนี้เลยนะครับเราจะไปปาใส่ธานอสเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลงโอ้ อยู่ตรงนี้ อยู่อย่างนี้ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงโอ้โอ้โอ้ โอ้โหโห รักฉันอยู่อย่างนี้ Lucky Potion แน่นอน ฉันว่าแล้วมีสองอัน อันนี้เอาไว้อ่าอันนี้สำรองไว้นะครับ โอเค โอ้โหข้าจะได้ประลองกับเจ้าธานอสแล้วสินะ เห็นโหดนักโหดนะ ต้องมาเจอกับข้าสักหน่อยแล้ว ใช่แล้วโหแล้วกูจะทำเสียงซาสึเกะทำไมนะ <laughs> เออนะครับโอเค จัดไป ฉันอะไม่ยอมไม่ไม่ยอมแพ้หรอกนะ เออ มา สู้กับธานอสเหรอ ฮะ มันก็ไม่เท่าไรหรอก มา ธานอสมาสู้กับข้าสักหน่อยมาจักกะข้าพร้อมแล้ว ข้าพร้อมจะดูดจักกะเจ้าให้หมดเกลี้ยงเลย มาเลยธานอสข้าไม่กลัวเจ้าหรอก Lucky Potion ไป จุด candy candy ต่อเลย แน่จริงเจ้าก็ออกมาสิ ออกมาเลย เรียบร้อยติดติดแล้วติดโอ้โอ้โอ้ธานอสอย่ามาสู้กับข้านะ โอ้โหต่างคนต่างสูสีว่ะ แต่ถ้าโอ้โอ้โอ้ธานอส warp ว่ะธานอส warp อีกแล้ว warp เหมือน Iron Spider เลย สงสัยเรียนกันมาพร้อมกันใช่ไหม ได้เอาดาบนี้ไปกินนี่เนี่ยเออ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนข้ายังอ่อนให้เจ้าอยู่ เพราะว่าข้ารู้ว่าข้าดูกระจะอะกับ <laughs> ข้าดูจะกัดเจ้าไป นะ อย่าไปสู้กับข้าเลยยอมแพ้ซะ นะถ้าเจ้าไม่ยอมแพ้เนี่ยเจ้าจะโดนอันนี้ของข้ามันเป็น Ultimate Probe เจ้ารู้ไว้ด้วยนี่ไงเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะปิวไปสิหืม ข้ายังอ่อนให้เจ้าอยู่นะ ข้ายังอ่อนให้เจ้าอยู่ทำไมเจ้าไม่สู้กับข้าฮะก่อข้าโหดเกินไปใช่ไหมฮะฮะโอ้โอ้โอ้มันก็ตีตีเหมือนกันนะ มาประลองกับข้าเลยมาเออ อืม อือ โอ้โหเดี๋ยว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 ข้ายังอ่อนให้เจ้าอยู่ เจ้าไม่ขึ้นมาล่ะ ทำไม ทำไมเจ้าไม่ขึ้นมา เจ้าอยากตายหรือไง ฮะ เจ้าอยากตายหรือไง ฮะ ได้ นี่คือจุดจบของเจ้าแล้ว ฮะ จะโถธานอส นึกว่าจะแน่ ไม่แน่นี่หว่าฮะ ธานอส อืม ก็ easy easy นะ บอกเลยน้องเบา โอเค เนี่ยผมก็ธานอส อ่า Iron Spider ผมปราบได้แล้วหนึ่ง แล้วก็ธานอสปราบได้แล้วสอง ต่อไปอยากให้สู้กับใคร คอมเมนต์เลยครับผม รีบคอมเมนต์มา นะครับ นะผมจะรีบไปสู้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยว่าจักระของผมเนี่ยมันโหดแค่ไหนนะครับผม งั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะผม ใครชอบคลิปนี้ หรือถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากDREAMKUNGกันด้วยนะผม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผม อย่าลืมกดแชร์เพื่อนมาดูกันด้วยนะจ๊ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม อย่า